คือผมก็เพิ่งโหลดโหลดมานะก็คือไม่มีความถนัดอะไรเลยนะครับผม ว่าจะมาโชว์โหดละ โอ้ยโดนเจ๋ what the fuck แก้วโอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาสอนอ่า ปรับตั้งค่า อ่า เ MSI BlueStacks นะครับผมวันนี้จะมาสอนตั้งค่าโดยเฉพาะนะครับผม คือผมก็เพิ่งโหลดมาแล้วโหลดไอ้พวกชงพวกชุดเนี่ยโอเคก็จะมีประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวเอาออกก่อน ก็มาตั้งค่ากันเลยคือผมโหลดมาผมยังไม่ได้ตั้งค่าอะไรนะครับอันนี้ก็ปรับตามผมเลยครับอันนี้ก็ ดี พี ไอ แม่งต้อง restart อีกไอ้เหี้ยเอ้ยโอเค ก็มาตั้งค่าก็ต่อต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นประสิทธิภาพอันนี้ก็เปิดอันนี้ก็เปิดเป็นการใช้การ์ดจอนะครับอันนี้ก็เปิดเป็นฮาร์ดแวร์ แล้วก็ core นี่เป็นสี่นะครับอันนี้แรมนี่ปรับสุดเลยนะครับผม สี่พัน frame rate ก็เปิด high frame rate แล้วก็ปรับสองร้อยสี่สิบเลยนะครับ ตามเลยอันนี้ก็เอาไว้แสดงก็ได้ครับผมแล้วก็กดบันทึกไปมันก็จะ restart อีก แล้วก็เข้ามาอีกนะครับผมอืม อันนี้ก็ผ่านไปอันนี้ก็ผ่านไป หรือใครจะอ่านก็ได้อันนี้ก็ผ่านไป อันนี้ก็ผ่านไปเฮ้ยไม่ได้ผ่านนี่หว่าแป๊บนึง ไอ้เหี้ยตรงไหนวะเนี่ย เอ่อตรงตรง เอาไอ้เหี้ย อ๋อมันต้องเข้าเกมก่อนนะครับมันต้องเข้าเกมก่อนมันค่อยทำได้นะ โอเค นี่ครับผมขั้นสูงนะต้องเข้าคำว่าขั้นสูงแล้วก็ เลื่อนขึ้นไปเลยแล้วก็เอา ASUS อาร์ โอ จี สองครับก็คือมันจะเป็นแบบ อะไรที่โทรศัพท์ที่แรงมากๆนะครับผมโอเคส่วนเครือข่ายก็ มีแค่นี้กดบันทึก แล้วก็เข้าใหม่นะครับผมโอเคก็เดินทำทำการเข้าเกมแล้วเสร็จสิ้นนะครับผมโอเคก็ ปรับตามนี้แล้วครับสำหรับในเกมปรับตามผมก็ได้นะครับผม ก็มีประมาณนี้เนาะอันนี้ก็ปิดปิดปิดให้หมดเลยนะครับผม เนี่ยเนี่ย หยิบไอเทมอัตโนมัติหยิบโทเค็นอะอาวุธนี้ให้เปิดเป็นเร็วนะครับผมอันนี้ก็แบบสดใสเปิดขั้นสูงเปิดเปิดไอ้ขั้นสูงแล้วก็อันนี้ไม่ต้องไปแจ้งเตือนอะไรมันนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาลองโหมดโซนฟรีสไตล์ดูเลยนะครับผม คือ ไอ ซี พี ยู สี่ เมื่อกี้นั่นน่ะมันก็คือมันเป็นแบบการเร่งใช้ ซี พี ยู แรงนะครับนี่ไงเร่งใช้คือ ซี พี ยู ผมไปดูละมาละมันวิ่งตัน ตันร้อยเลยนะครับก็คือ ในทางกลับกันเนี่ยถ้าเราเปิดสูงมันมันก็วิ่งแรงก็จริงนะครับแต่มันเร่งประสิทธิภาพมันเกินไป ไงอืมผมขอปรับเป็น สามนะครับผม เนี่ยโอเค ต้องรีอีกแล้วไอ้เหี้ยโอเคมาละ ปึ้ง อันนี้คือผมยังไม่ได้เทสเลยนะครับ อุ้ยโดนเฉย what the fuck เย่เดี๋ยวไปเล่นกันเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นโซนฟรีสไตล์นะครับผม เอาเอาเอาไอ้เหี้ยเข้ามาโดนยิงโอ โอ้โหไม่โดนสักนัดสุดยอด โอ้โหเมาส์ผมหลุดว่ะไอ้เหี้ย คือผมก็เพิ่งโหลดโหลดมานะก็คือไม่มีความถนัดอะไรเลยนะครับผม ว่าจะมาโชว์โหดละ โอ้ยโดนเฉย what the fuck เมาส์หันโคตรเร็วอ่ะ สงสัยผมปรับไอ้ X A Y เยอะเกินอ่ะจริงๆเสียงถ้าเสียงในเกมแรงไปขอโทษด้วยนะครับผม อันนี้ผมอัดผมอัดคลิปด้วยนะมันอาจจะแบบ เอ่อแบบพวกโลกๆแหลกๆหน่อยนะครับ โอ้โหตายโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะผมก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูจนจบ ก็ถ้าใครถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมให้ถึง หนึ่งพัน sub นะครับ โอเคขอบคุณมากนะครับที่ดูจนจบ สวัสดีครับผมบ๊ายบาย